สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมใกล้แล้วสินะกับการจะได้เจอกับสาวในดวงใจใครหลายๆคนนะครับคดีนี้นะครับเป็นคดีที่ชื่อว่าคดีปล้นเงินพันล้านขององค์กรชุดดำครับซึ่งที่จริงถ้าพูดถึงโคนันที่เขามีการเอ่ยถึงพวกแบบยินวอดก้าก่อนหน้านี้เนาะคำพูดที่มักจะออกจากปากเขาอะครับมันจะเป็นคำว่าชายชุดดำอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่ง episode นี้นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่โคนันเนี่ยพอจะได้รู้แล้วว่ายินกับวอดก้าเขาเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับองค์กรที่ค่อนข้างจะชั่วร้ายดำมืดและคดีนี้ก็จะได้เป็นการเจอกับตัวละครปลายแถวที่เขาต้องมาจบชีวิตลงไปและตรงนี้ก็จะเป็นคดีที่แสนเศร้าสำหรับโคนันด้วยนะครับกับการที่ว่าเขาเตรียมจะไปได้เจอกับน้องสาวของคนที่อยู่ใน episode นี้ครับซึ่งเรื่องราวใน episode ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคดีปล้นเงินพันล้านขององค์กรชุดดำนี้จะมีเรื่องราวอะไรยังไงให้เราได้พูดถึงบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมก็เปิดมาที่ธนาคารนะครับเป็นแบบว่าช่วงที่โมริโคโกโร่ไปรับค่าจ้างครับผมเออทำงานแล้วต้องได้เงินสิครับอ่าซึ่งการทำงานได้เงินตรงนี้ของโมริโคโกโร่นะครับผมออกแนวขิงได้เลยทีเดียวเชียวนะว่าเขาได้เงินมาแบบจนสมุดธนาคารเต็มนะครับซึ่งอีคำว่าสมุดธนาคารเต็มนี่ก็เป็นคำที่น่าจะสร้างกำลังใจให้กับคนที่แบบหาเงินได้นะว่าเฮ้ยเงินโอนมากี่รายการกี่รายการอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอสมุดเต็มปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสมุดไปเนาะซึ่งเท่าที่ดูที่ผ่านมาก็คือโมริเนี่ยเขาจะได้รับเงินค่าจ้างบางทีก็ได้เป็นเช็คมาอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องเอามาขึ้นเงินโคนันก็นั่งรอคุณลุงขึ้นเงินให้เสร็จในจังหวะนี้ซิเขาก็จะเห็นว่ามีพี่สาวคนหนึ่งครับซึ่งก็เป็นพี่สาวธนาคารที่แบบก็รู้จักกับโคนันคุงซะด้วยนะพี่สาวคนนั้นมีชื่อว่าฮิโรตะมาซามิครับคนนี้เนี่ยก็นั่งทำงานของเขาไปเนาะแล้วก็ดูนาฬิกาต่อเนื่องจนโคนันเริ่มเห็นเลยนะว่ามันผิดสังเกตโดยตัวเนี้ยพอโมริเขาทำธุรกรรมของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขอเปลี่ยนสมุดนิดนึงนะครับผมพอดีสมุดธนาคารผมมันเต็มแล้วนะครับอ่ะแล้วคราวนี้กำลังจะเปลี่ยนสมุดธนาคารก็เข้าไปแบบว่าจะหลีหลีคุณฮิโรตะมาซามิคนนั้นนิดหนึ่งนะครับโดยก็โดนสวนเลยนะครับว่าเออคุณลูกค้าคะพอดีต้องรับบัตรคิวนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาตามคิวนะอะไรอย่างงี้นะซึ่งก็ตามนั้นครับผมโมริก็บอกว่าได้ดีเลยนิดนึงแต่ว่าได้คุยกับสาวสวยก็น่าจะโอเคมั้งก็จะไปรับบัตรคิวเนาะและคราวนี้โคนันเนี่ยที่รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว <laughs> กับการเห็นพี่สาวคนนี้นั่งมองนาฬิกานานซะเหลือเกินใช่ไหมก็เลยลองไปถามดูว่าเฮ้ยรีบอะไรหรือเปล่าแบบว่าห่วงอะไรหรือเปล่าเงี้ยก็จะมีการรู้ว่าอ่าพอดีพี่สาวเนี่ยอยากไปพักเที่ยงเร็วๆนะนะก็แค่นั้นนะครับแล้วทีนี้อยู่ๆถึงเวลาขึ้นมาเลยครับผมอ่าได้เวลาพักเที่ยงพอดีเลยโคนันคุงงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะซึ่งคุณฮิโรตะก็ออกไปจากสถานที่ตรงนั้นเนาะแล้วโคนันก็หันไปเห็นคุณลุงโมรินะครับผมท่าทางผิดหวังมากนะครับบอกว่าอ้าวมาไม่ทันพี่สาวคนสวยคนนั้นแล้วอุตส่าห์ไปรับบัตรคิวมานั่นเนี่ยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีรันที่เขามาถามโคนันว่าอ้าวรู้จักกับพี่สาวคนนั้นด้วยเหรอโคนันก็บอกว่าอ๋อรู้จักครับปกติแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบน่าจะใจดีกว่านี้แต่วันนี้รู้สึกว่า น่าจะคิดเครียดอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือมีอะไรในใจน้องเมื่อกี้ก็เห็นพฤติกรรมมาแล้วว่ามัวแต่แบบว่าจ้องนาฬิกาแล้วก็อยู่ไม่ค่อยสุขสักเท่าไหร่ใช่ไหมนี่นะครับแล้วทีนี้โคนันก็บอกว่าเดี๋ยวขอรอคุณลุงแล้วก็ไปเดินข้างนอกนิดนึงนะแล้วรันก็เดี๋ยวโอเคงั้นคุณพ่อเสร็จเลยเดี๋ยวตามไปนะครับเนื่องจากว่าแบบได้เงินมาขนาดนี้เนาะโคนันก็แบบว่าอยากจะไปหาข้าวกลางวันกินกันสบายๆแบบหรูๆนิดนึงได้ไหมครับคุณลุงครับคุณลุงก็บอกเลยว่าเออเว้ยไม่ไม่ได้กรึบกลางวันแสกๆนี้มานานแล้วงั้นรอได้เลยจ้าซึ่งโคนันก็ยังแซวเลยนะครับว่าแม่กลางวันแสกๆอย่างนี้ยังคิดจะดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะลุงนะเออนะแล้วโคนันก็เดินออกไปข้างนอกคือเดินผ่านจุดที่เป็นที่จอดรถของธนาคารครับแล้วคราวนี้พอกำลังแบบเดินผ่านก็ได้ยินเสียงแปลกๆอยู่แล้วเสียงที่แปลกต่อมาก็คือเสียงเพลงเข้าให้เลยครับซึ่งเสียงที่ดังมาแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นเสียงกระจกแตกใช่ไหมโคนันก็เลยแบบวิ่งไปแอบดูนิดนึงพอไปดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีรปภที่คาดว่าน่าจะเป็นคนของธนาคารใช่ไหมครับแล้วก็มีสองคนดูทรงแล้วโจรแน่ๆนะครับมีโจรคนนึงเป็นปืนลูกซองโจรคนนึงถือปืนพกนะครับกำลังแบบว่าให้พี่รปภคนนั้นทำการขนเงินขึ้นรถตัวเองนี้เนาะซึ่งกำลังขนเงินกันอยู่แล้วโคนันก็แอบดูใช่ไหมครับจังหวะนั้นเลยครับผมรันกับโมริก็เสร็จธุระแล้วนะครับเดินออกมาเนี่ยตามรอยโคนันมาเลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันใช่ไหมก็เรียกโคนันคุงพอเรียกโคนันคุงปุ๊บนะครับผมเสียงมันค่อนข้างดังคือมันเป็นความดังในระดับปกติคนคุยกันใช่ไหมครับแต่ว่าโมริกับรันเขาไม่รู้ไงว่าโจรปล้นธนาคารกำลังแบบขนเงินกันอยู่และไอ้โจรมันก็ไหวตัวทันครับก็เลยแบบว่ารีบขนเงินทันทีเลยนะครับแล้วก็นี้โคนันเองก็เลยรีบไปบอกกับรันกับโมริว่าอันเนี้ยโจรปล้นธนาคารแจ้งตำรวจด่วนเลยแล้วก็ดูแล้วจะมีคนบาดเจ็บด้วยนะครับคุณลุงจังหวะนั้นโคนันเขาพอดีมีสเก็ตบอร์ดของดรอากาสะนะครับก็ใช้ในการที่จะไล่ตามรถของคนร้ายไปครับโดยโมริก็ฝากรันนะครับผมแจ้งตำรวจแจ้งรถพยาบาลตามธรรมเนียมได้เลยส่วนเดี๋ยวพ่อไปดูที่เกิดเหตุแป๊บหนึ่งนะซึ่งตัวนี้โคนันก็พยายามตามคนร้ายคนนั้นไปครับซึ่งอีจังหวะขับรถเนี่ยครับโอ้โหแม่งขับรถซิกแซกหวาดเสียวรวดเร็วมากเป็นโจรที่ดูมีทักษะในการขับรถเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมนี่และทีนี้นะครับมีจังหวะที่เกือบจับได้ไล่ทันเลยนะคือมีรถไฟพอดีและไอ้รถคันนี้มันกำลังจะผ่านรางรถไฟครับแต่ทีนี้แทนที่รถมันจะหยุดครับผมมันกลับวิ่งต่อแล้ววิ่งผ่านรางรถไฟที่รถไฟกำลังจะมานะครับอันนี้เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงมากๆและทีนี้โคนันเองก็ไหนๆมึงเสี่ยงแล้วกูเสี่ยงด้วยละกันง่ายๆก็คือโคนันก็วิ่งตัดหน้ารถไฟไปเลยครับคือแบบเฉียดฉิวมากโคนันก็เกือบจะม่องเท่งไปแล้วทีเดียวเชียวนะนี่นะแล้วทีนี้พอแบบว่าข้ามรางรถไฟมาแล้วเนี่ยไอ้โจรคนนั้นมันก็ดันหนีหลุดรอดไปได้โคนันก็เลยแบบเจ็บใจมากๆนะครับก็คือตอนนี้ไล่คนร้ายไม่ทันแล้วกลับไปรวมตัวกับพวกคุณลุงพวกพี่รันกันหน่อยดีกว่านะซึ่งตอนนั้นไม่นานเลยครับผมพวกตำรวจก็มาแล้วก็น่าจะดำเนินการเก็บหลักฐานอะไรกันพวกนี้ให้เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับก็มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโจรที่มาปล้นโดยที่คนเห็นเหตุการณ์ตัวนี้เป็นโคนันคุงใช่ไหมโคนันก็ต้องแจ้งเรื่องของทะเบียนรถแจ้งเรื่องของที่เกิดเหตุณเวลานั้นที่เห็นนะซึ่งอย่างรันกับโมริเนี่ยมาแวบนึงก็เห็นแล้วว่าไอ้โจรคนนั้นมันขึ้นรถหนีไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วโคนันก็อธิบายตามนั้นไปว่ามีโจรสองคนนะเขากำลังแบบทำร้ายรปภเสร็จแล้วก็ให้ขนเงินอยู่ตอนนั้นแล้วโจรสองคนก็มีปืนพกคนนึงมีปืนลูกซองคนนึงโดยในเมื่อมีรปภที่เขาเนี่ยมีการขนเงินกับคนร้ายอยู่ใช่ไหมครับก็ต้องมีการสอบปากคำกันนิดนึงรปภเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาอยู่ในรถขนเงินซึ่งมันเป็นรถขนเงินที่จะมีการขนเงินจากไอ้สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็ ขนมาที่สาขาตรงนี้แหละ ซึ่งเงินก็เป็นพันล้านนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะมากจริงๆ แล้วพี่รปภเขาบอกว่าผมเนี่ยก็กำลังจะขนเงินออกมาแล้วก็ขนมาที่สาขานี่แหละ แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือมันมีโจรที่บุกเข้ามาแล้วก็ยิงปืนเข้ามาในรถนี้ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นจังหวะฉุกละหุกนะครับ คือไอ้ปืนที่ยิงเข้ามาเพ่งเข้าให้เนี่ย มันก็ทำให้พี่รปภต้องมีการแจ้งคนขับรถที่ขนเงินมาตอนนั้นครับผม ซึ่งคนขับรถเนี่ยมีอยู่สองคน แต่ทีนี้เนี่ยมีการกดปุ่มเรียกไปแล้วไม่มีใครตอบเลยครับ พอไม่มีใครตอบปุ๊บพี่รปภเขาบอกว่าเขาอะจำใจต้องเปิดประตูแล้ว เพราะว่าถ้าไม่เปิดประตูเดี๋ยวไอ้โจรเนี่ยมันยิงเข้ามาแล้วมันก็อาจจะเอาชีวิตผมได้ มันเป็นสถานการณ์จำเป็นจริงๆนะครับ ซึ่งก็ตามนั้นครับผมก็เลยเป็นเหตุการณ์ตามที่โคนันเห็น แต่ทีนี้สิ่งที่โคนันเห็นความผิดปกติเลยก็คือตอนนั้นที่เดินมาก่อนจะถึงไอ้ที่จอดรถของธนาคารนี้นะ โคนันได้ยินเสียงเพลงครับผม แล้วทีนี้ไอ้ที่บอกเมื่อกี้พอเพลงเสร็จแล้วพี่รปภแจ้งกับคนขับรถแล้วก็จำใจลงมาขนเงินตามที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมสรุปว่าที่โคนันคิดก็คือความเหลื่อมเวลามันเยอะมากครับคือได้ยินเสียงเพลงปุ๊บโคนันวิ่งมาคือตอนนั้นเริ่มขนเงินกันแล้วแล้วที่พี่รปภเมื่อกี้บอกก็คือตอนไหนล่ะตอนที่บอกว่ามีการแจ้งกับทางคนขับรถอะไรเงี้ยนะเออตรงนี้ความผิดปกติที่หนึ่งมาแล้วแล้วโคนันก็เลยแบบว่าพูดแบบว่าแซมๆไปนะครับบอกว่าเนี่ยคุณน้านี่ก็โชคดีจังเลยนะตอนนั้นที่เขายิงปืนเข้ามาเนี่ยมันไม่โดนคุณน้าด้วยปกติแล้วพวกรถขนเงินเนี่ยกระจกจะใช้เป็นกระจกทึบเนาะแล้วยิงเข้ามาไม่โดนแล้วกระสุนก็กระเด็นไปโดนถุงเงินด้วยมันก็ไม่มีการกระเด้งกระดอนใดๆเลยนะเออตรงนี้ถือว่าโชคดีมากๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการกำหนดตำแหน่งไว้แล้วก็ถือว่าดวงดีจริงๆนะครับคุณน้าครับ <laughs> แซวไปอย่างนี้นะครับพี่รปภก็มีเลิ่กลั่กนิดนึงนะครับผมแล้วทีนี้ก็จะมีทางคุณผู้จัดการธนาคารนะมีเสียงลอดออกมาเลยครับผมเนี่ยกำลังดุพนักงานคนหนึ่งซึ่งก็คือคุณฮิโรตะมาซามิคนนั้นครับคุณฮิโรตะมาซามิเนี่ยเขาไปพักเที่ยงเมื่อกี้ใช่ไหมที่โคนันเห็นนะครับแล้วทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะธนาคารเกิดเรื่องขนาดนี้เธอมัวหายไปไหนมาเนี่ยซึ่งคุณฮิโรตะมาซามิก็ไปกินข้าวไงนะครับคือไปพักเที่ยงแล้วไอ้ที่เกิดขึ้นมันเหตุสุดวิสัยไหมหัวหน้าซึ่งก็ดุๆไปนะครับแล้วโคนันเองก็หรือจะเป็นไปได้วะก็ใช้คำว่าความเป็นไปได้อันที่สองมาแล้วจ้าคิดว่าคุณฮิโรตะมาซามิอาจจะมีเอี่ยวกับการปล้นธนาคารครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าแล้วทีนี้ก็แจ้งเพิ่มเติมจากผู้หมวดทาคางินิดนึงผู้หมวดทาคางิบอกว่าท่านสารวัตรครับพอดีเราพบรถของคนร้ายแล้วครับผมซึ่งเป็นรถที่มีการจอดทิ้งไว้ตรงเลียบแม่น้ำแห่งหนึ่งครับแล้วตอนนี้ก็เลยต้องรุดไปยังที่เกิดเหตุนะซึ่งแน่นอนครับผมสถานการณ์แบบนี้นะครับโมริโคโกโร่ก็ไปด้วยแล้วโมริโคโกโร่ก็ต้องกำชับด้วยว่ารันพาโคนันกลับบ้านไปก่อนนะและตรงนี้ก็แน่นอนครับผมว่าโคนันเขาก็ไม่ได้กลับนะครับตามคุณนักสืบโมริโคโกโร่ไปยังที่เกิดเหตุที่ว่าไปเจอรถคนร้ายนั่นแหละครับซึ่งพอมาถึงปุ๊บนะครับผมพวกหน่วยพิสูจน์หลักฐานก็จะแบบอยู่กันครบถ้วนเลยทีเดียวเชียวนะครับสารวัตรก็ถามเลยนะครับว่าคุณโทเมะเป็นยังไงบ้างครับมีการพบอะไรที่เป็นร่องรอยคนร้ายสามารถสืบอะไรพวกนี้ได้ไหมซึ่งสิ่งแรกที่เจอนะครับก็จะเป็นกระเป๋าขนเงินซึ่งกระเป๋าขนเงินที่มีเงินทั้งหมดทั้งมวลเป็นพันล้านเนี่ยนะครับมันก็มีห้าใบครับผมแล้วเงินข้างในก็คือเกลี้ยงเลยครับซึ่งเงินก็ไม่มีต่อมาก็คือเรื่องของรอยนิ้วมือไม่มีเลยครับรอยนิ้วมือก็คือแบบอันนี้น่าจะมืออาชีพประมาณหนึ่งเนาะคือแบบสามารถเช็ดออกไปได้หมดเลยใช่ไหมแล้วทีนี้หลักฐานเพิ่มเติมที่ทางหน่วยพิสูจน์หลักฐานมีการหามาได้ก็คือจะเป็นหมวกคลุม ซึ่งก็ใช้ในการที่เอาคลุมมาแล้วก็เอามาปล้นธนาคารตามนั้นนั่นแหละครับแล้วทีนี้ก็จะมีเป็นไอ้ถุงมือด้วยนะครับซึ่งถุงมือกับไอ้ผ้าคลุมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะควักรอยนิ้วมือออกมาได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีเบาะแสอะไรที่สามารถสืบไปยังตัวคนทำได้แล้วแหละนะแล้วโคนันเองก็มาที่นี่ด้วยพร้อมกับมีการชี้ให้เห็นว่าไอ้หมวกคลุมของคนร้ายเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่หรือเปล่าครับนั่นสารวัตรซึ่งสิ่งแปลกๆที่อยู่บนหมวกคนร้ายนั้นนะครับก็จะเป็นรอยลิปสติกใช่ไหมนั่นอ่าซึ่งมีรอยลิปสติกแล้วก็คาดว่าคนปล้นก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วทีนี้ไอสถานการณ์ที่มันไม่สามารถแบบไปต่อได้ตรงนี้ก็เลยมีการสรุปคดีไปก่อนว่าเป็นคดีการปล้นเงินธนาคารธรรมดาธรรมดาครับซึ่งโคนันเขาก็สังหรณ์ใจว่าสรุปคดีจบแบบนี้อืมมันก็ไม่น่าจะยังจบแค่นี้หรือเปล่านะครับสรุปว่าคดีนี้ไปต่อได้ครับผมคือหลังจากช่วงเวลานั้นไม่นานนะครับก็จะพบว่ามีผู้ชายสองคนถูกฆาตกรรมครับผู้ชายคนแรกก็หน้าตาเหมือนกับพี่รปภซึ่งก็คือพี่รปภคนนั้นนั่นแหละเนาะเป็นรปภที่ชื่อคิชิอิโดนรถคันหนึ่งประกบยิงไปเลยนะครับแล้วทีนี้พอถูกยิงตายไปศพหนึ่งแล้วภาพก็ตัดมาอีกศพหนึ่งครับคนนี้ก็จะเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าไคซึกะจิโร่ครับซึ่งเขาถูกฆ่าตายในห้องแล้วไอ้คนที่ฆ่าเนี่ยมีการทิ้งแท่งลิปสติกบางอย่างลงบนห้องของผู้ชายคนนั้นด้วยครับแล้วพอเรื่องมาถึงโมริโคโกโร่ปุ๊บอ่าโมริโคโกโร่ก็เจ้าหนูอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับก็คุยกับโคนันไปนั่นแหละว่าสองคนนั้นถูกฆ่าตายไปแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ไคซึกะจิโร่คนนั้นนะครับมารู้ที่หลังว่าเขาเป็นอดีตนักแข่งรถด้วยครับอันนี้ก็โคนันกระจ่างเลยนะว่าโอ้โหถึงว่าเราตอนนั้นแม่งใช้สเก็ตบอร์ดในการไล่ตามไปและก็ขับรถเร็วหวาดเสียวอย่างนั้นน่ะสามารถขับได้สบายแฮเลยเป็นนักแข่งรถเก่านี่เองเนาะอ่ะและคราวนี้นะครับก็ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาคือโจรปล้นธนาคารที่พบศพของผู้ที่ตายไปเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของสมุดแปลนธนาคารเส้นทางที่แบบใช้หลบหนีตอนที่ขนเงินมาได้แล้วอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องทุกอย่างที่มันประกอบกันตรงนี้มันก็พอบ่งบอกได้แหละว่าเป็นคนเดียวกันเป็นแก๊งเดียวกันอ่าแต่ทีนี้นะครับถ้ามองจากสถานการณ์ตอนที่มีการปล้นธนาคารที่โคนันมาเห็นครั้งแรกตอนนั้นจำได้ไหมครับว่ามีพี่รปภคนนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยได้รู้ว่าพี่รปภนั้นก็เหมือนสมรู้ร่วมคิดกับโจรใช่ไหมและโจรที่บอกว่ามีปืนพกมีปืนลูกซองหมายความว่าโจรมันก็รวมพี่รปภด้วยแล้วมีสามคนใช่ไหมอันนี้ตายไปแล้วสองศพเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันเหลืออีกหนึ่งคนแล้วตอนนี้ที่กำลังสรุปคดีเนี่ยคือแค่รู้ว่ามีคนตายจากคดีนี้สองคนแต่ว่ายังไม่รู้ไงว่าเงินอยู่ที่ไหนด้วยนะครับก็เลยคาดว่าคนอีกคนนึงเป็นคนฆ่าเพื่อนทั้งสองคนเพื่อที่จะฮุบเงินไว้คนเดียวและที่เกิดเหตุที่ไคซึกะจิโร่เขาเสียชีวิตไปนั้นนะครับมันมีลิปสติกตกอยู่จากที่มีการเช็คดูนะครับผมก็เป็นสีเดียวกับที่ติดอยู่ที่หมวกคลุมหัวตอนนั้นนอนแล้วก็ไปสีเดียวกับคุณฮิโรตะมาซามิที่เป็นพนักงานธนาคารนั้นด้วยครับแต่ทีนี้หลักฐานเนี่ยดูแล้วพอชี้ตัวไปได้แต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศจับอะไรฮิโรตะมาซามิขนาดนั้นนะและข้อมูลที่มาก็คือว่าเนี่ยคุณฮิโรตะมาซามิที่ถูกสงสัยว่าเป็นเพื่อนร่วมปล้นใช่ไหมครับเขาก็มีการลาออกไปแล้วเมื่อเช้าด้วยซึ่งลาออกเมื่อเช้าโดยเขาทำงานเนี่ยมาก็ครึ่งปีซึ่งมาทำงานครึ่งปีแล้วก็ลาออกไปเมื่อเช้าหมายความว่าเขาก็น่าจะมาเป็นตัวสอดแนมในการที่จะเตรียมการปล้นธนาคารในครั้งนี้แหละเนาะวิธีการก็คือน่าจะมีการส่งข่าวเตรียมแปลนของธนาคารไว้ให้กับเพื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ไอตอนที่โคนันคุงเห็นว่าคุณฮิโรตะมาซามิเขากำลังแบบว่าดูนาฬิกาไปดูนาฬิกามาอย่างมันก็คาดเดาได้แหละว่าน่าจะเป็นช่วงเวลานัดเตรียมปล้นกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทำทีว่าตัวเองไปกินข้าวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาร่วมปล้นธนาคารซึ่งโคนันเองก็ยังอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยตัวนี้โคนันก็โทรไปหาสารวัตรไม่ได้โทรไปในเสียงของตัวเองนะโทรไปด้วยเสียงของโมริครับบอกว่าอยากจะสืบหาข้อมูลของฮิโรตะมาซามิเพิ่มเติมนะช่วยแจ้งที่อยู่หน่อยซึ่งสารวัตรเมงูเระก็พยายามบอกนะว่าที่จริงแล้วตำรวจไปค้นมาหมดแล้วนะโมริคุงจะเอาเหรออ่ะโมริเขาบอกว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆครับสารวัตรช่วยบอกทีซึ่งโคนันก็ไปที่ห้องของฮิโรตะมาซามินั้นจนได้ซึ่งพอไปถึงห้องแล้วนะครับก็ค้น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 แล้วก็ได้เห็นว่ามันมีส่วนปลั๊กส่วนหนึ่งที่มันอยู่ตรงบริเวณหลังโต๊ะทำไมวางโต๊ะกับปลั๊กแบบนี้มันแปลกๆนะหรือปลั๊กนั้นจะมีอะไรซ่อนอยู่พอโคนันไปหาดูปุ๊บเออปรากฏว่าปลั๊กนั้นนะครับมันมีกุญแจล็อกเกอร์อันนึงอยู่ครับซึ่งอันเนี้ยก็คาดว่าน่าจะเป็นที่เก็บเงินแล้วนะครับและคราวนี้ในขณะที่โคนันไม่ทันระวังตัวก็จะมีคาราเต้ช็อปโบ๊ะเขาให้แล้วโคนันก็กึ่งกึ่งสติเลือนลางจะหมดสติไม่หมดสติแหละนะครับซึ่งผู้หญิงคนนั้นที่มาทำโคนันก็ฮิโรตะมาซามิคนนี้นี่เองเนาะแล้วเขาเองก็เอากุญแจจากโคนันมาและกะว่าจะไปสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งที่จริงถ้าคดีมันจะจบด้วยกระบวนการของสามคนมาปล้นธนาคารเนี่ยฮิโรตะมาซามิควรจะเป็นคนสุดท้ายแต่โคนันเหมือนรู้ว่าน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังที่เขาจ้องจะใส่ร้ายคุณมาซามิจริงๆใช่ไหมเพราะเท่าที่โคนันสังเกตแล้วเนี่ยไอ้หมวกคลุมที่มีรอยลิปสติกตอนนั้นนะครับสุดท้ายแล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่ของคุณมาซามินะถ้าเกิดว่ารอยลิปสติกจะไปติดตรงนั้นแสดงว่าหมวกมันต้องอยู่สูงไงเออซึ่งเป็นพฤติกรรมการใส่หมวกที่แปลกๆตรงนี้โคนันคิดว่าคนร้ายก็ไม่ใช่คุณมาซามิที่มาปล้นน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังอีกทีมหนึ่งใช่ไหมและคนคนนั้นก็อาจจะฆ่าคุณมาซามิก็ได้ถ้าคุณมาซามิไปเจอเขาตอนนี้แล้วตัวนี้ก็จะบอกได้ด้วยนะครับว่าลิปสติกที่ทิ้งอยู่ในห้องของคุณไคสึกะคนนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่คนร้ายต้องการจะใส่ร้ายคุณมาซามิด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งคุณมาซามิเนี่ยก็เข้าใจความเป็นห่วงของโคนันแต่เขาต้องไปจริงๆนะครับเพราะว่าเขามีเหตุผลบางอย่างอยู่ซึ่งโคนันโชคดีว่าเขาไม่ได้สลบไปเลยนะครับเขาก็ยังพอมีสติเลือนลางแล้วก็ยังอ่อนแรงอยู่จากการโดนแบบสับชกเขาให้เนาะเขาก็เลยแบบว่าพยายามประคองตัวเองไปแล้วก็เห็นว่ารถคุณมาซามิเนี่ยกำลังจะออกตัวโคนันก็เลยใช้เครื่องส่งสัญญาณในการที่จะยิงไปติดกับรถของคุณมาซามินะครับหลังจากนั้นก็โอเคอย่างเงี้ยเราก็พอจะตามรอยเขาได้แล้วซึ่งโคนันก็พยายามตามรอยไปนะครับตาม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 ไปปุ๊บก็จะได้เห็นว่าภาพตัดมาเป็นช่วงยามเย็นนะครับผมซึ่งคุณมาซามิเนี่ยมาที่โกดังแห่งหนึ่งครับพอมาที่โกดังปุ๊บก็เหมือนกับว่าเขานัดกับใครบางคนไว้นะครับผมแล้วก็จะมีเสียงที่บอกว่าทำได้ดีมากฮิโรตะมาซามิไม่สิ ต้องเรียกว่ามิยาโนะอาเคมิถึงจะถูกใช่ไหมนี่ซึ่งคนที่มาปรากฏตัวต่อหน้าคุณฮิโรตะมาซามิหรือมิยาโนะอาเคมิคนนั้นนะครับก็คือยินกับวอดก้านั่นเองครับมาทักทายว่าคุณคือมิยาโนะอาเคมิแล้วตอนนี้ดูแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงในการที่มีการปล้นธนาคารครั้งนี้ใช่ไหมครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยกระบวนการปล้นธนาคารครั้งนี้นะ มันเป็นการปล้นธนาคารในลักษณะที่ว่ามิยาโนะอาเคมิทำตามที่ยินกับวัดก้าบอกด้วยการที่เขาเนี่ยมีเงื่อนไขว่าถ้าทำงานนี้เสร็จแล้วจะมอบเงินพันล้านนี้ให้กับพวกแกแล้วฉันต้องได้ตัวน้องสาวฉันคืนก็คือจะได้น้องสาวออกจากองค์กรนะครับซึ่งน้องสาวคนนี้ใครกันนะซึ่งไอ้คำว่าจะเอาตัวน้องสาวให้ออกจากองค์กรตรงนี้เนาะนึกภาพตอนที่เราดูตอนนี้ครั้งแรกสิครับเออเราก็จะงงเลยว่าน้องสาวของเขาคือใครทำงานให้กับองค์กรยังไงแล้วยินยังบอกอีกนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะส่งตัวน้องสาวคืนให้กับเธอได้เพราะอะไรเป็นเพราะว่าน้องสาวของเธอคือมันสมองสำคัญขององค์กรของเราซึ่งมิยาโนะอาเคมิเขาก็ตกใจนะครับว่าเอ้าสุดท้ายแล้วแกไม่คิดจะรักษาสัญญาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมนี่นะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันก็คงให้เงินกับแกไม่ได้แล้วสินะนะครับซึ่งยินก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับแล้วก็บอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เธอจะได้บอกว่าเงินนั้นอยู่ที่ไหนซึ่งมิยาโนะอาเคมิไม่บอกครับผมยินก็เลยจัดการยิงเปรี้ยงเขาให้เลยครับซึ่งเสียงปืนดังเข้ามาปุ๊บโคนันก็มาใกล้กับบริเวณนั้นพอดีเนาะก็ตามรอยมาจนได้ซึ่งตอนที่โคนันมาถึงนะครับปรากฏว่ามิยาโนะอาเคมิถูกยิงแล้วก็นอนอยู่เดี่ยวๆไปแล้วซึ่งตอนนั้นยินกับวัดก้าก็เอากุญแจล็อกเกอร์ที่รู้ว่ามิยาโนะอาเคมิเขาพกมาเนี่ยไปเตรียมไขเอาเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยที่ว่ามิยาโนะอาเคมิที่เห็นว่าโคนันคุงตามมาเนาะอย่างแรกเลยก็ขอคุยนิดนึงว่ามาได้ยังไงกันเนี่ยเออก็กะว่าแบบหลุดจากโคนันคุงมาแล้วคิดว่าโคนันคุงคงตามมาไม่ได้แล้วแต่ว่าโคนันเขาติดเครื่องส่งสัญญาณมาซึ่งจังหวะนี้อาเคมิถึงก็งงเลยนะครับว่าเด็กป หนึ่งทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเธอเป็นใครกันแน่แล้วโคนันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องบอกแล้วว่าเขาคือเอโดงาวะโคนันนะเขาก็บอกไปเลยว่าคุโดชินิจิเป็นนักสืบครับแล้วมิยาโนะอาเคมิก็พูดประโยคที่ทิ้งเป็นปริศนาไว้เล็กน้อยในท้ายตอนนี้ด้วยนะบอกว่าคุโดชินิจิเธอเองเหรอคือคำว่าเธอเองเหรอแสดงว่าเขาเคยได้ยินชื่อคุโดชินิจิมาก่อนแล้วแล้วการที่เห็นว่าเป็นเด็กแบบนี้แสดงว่าเขาสงสัยอะไรบางอย่างหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้แปลกใจกับการที่เห็นว่าคุโดชินิจิบอกว่าตัวเองเป็นเด็กแบบนี้ด้วยเออเพราะฉะนั้นแล้วไอ้อะไรหลายๆอย่างที่มิยาโนะอาเคมิทิ้งไว้ตรงนี้นะมันก็จะเป็นเบาะแสที่จะนำไปสู่ตอนต่อๆไปที่จะมีตัวละครใหม่มาอย่างแน่นอนครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของเงินพันล้านก่อนเนาะเงินพันล้านตรงนี้เนี่ยมิยาโนะอาเคมิเขาก็บอกว่าเขามีการพกกุญแจล็อกเกอร์มาก็จริงแต่ว่าที่ยินกับวัดก้าเอาไปนั้นอ่ะมันเป็นของปลอมซึ่งของจริงก็ขอมอบให้กับโคนันคุงแล้วก็โคนันคุงเนี่ยไปเอาเงินพันล้านนี้แล้วก็คืนให้กับตำรวจคืนให้กับธนาคารไปนะอ่าซึ่งตัวนี้ก็เป็นการฝากครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดลมหายใจแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากไว้นะครับก็คือว่าคนที่มาฆ่ามิยาโนะอาเคมิคนนี้ก็คือผู้ชายที่อยู่ในองค์กรที่เต็มไปด้วยปริศนาสิ่งที่คนปลายแถวอย่างฉันรู้ก็แค่ว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ย้อมไปด้วยสีดำย้อมไปด้วยสีดำที่เหมือนกับอีกานั้นยังไงล่ะและฉันเองตอนนี้ก็คงจะไม่ไหวแล้วแหละอย่าลืมนะเอากุญแจนี้ไปไขเอาเงินที่ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อยู่ที่สถานีเบกะตะวันออกฝากด้วยนะนักสืบตัวน้อยนะ <laughs> นะครับซึ่งคำพูดของเธอนั้นเต็มไปด้วยปริศนามากมายขนาดนี้แล้วปริศนาเหล่านี้ที่อยู่กับมิยาโนะอาเคมิมันก็หมดลงไปพร้อมกับลมหายใจของเธอครับซึ่งตัวนี้โคนันเองก็จึกนะครับแล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งของโคนันนะที่ผมรู้สึกว่าเออมันมันก็ทำให้รู้สึกเจ็บปวดได้เหมือนกันนะครับว่าที่จริงแล้วผมกับคุณเนี่ยน่าจะคุยกันให้รู้เรื่องก่อนกว่านี้นะเออการไม่คุยกันตัวนี้ก็เลยทำให้คุณฮิโรตะมาซามิมาเสียชีวิตแบบนี้ซึ่งก็เป็นความเจ็บใจอีกอันหนึ่งของโคนันที่ไม่สามารถช่วยคนที่เขาควรจะช่วยได้ซึ่งสุดท้ายแล้วในเมื่อคำสั่งเสียของคุณฮิโรตะมาซามิเป็นแบบนี้ ผมก็ขอโทรหาตำรวจก่อนกันแล้วกันนะขอสายสารวัตรเมงุเระฝ่ายสืบสวนครับตำรวจก็มานะครับแล้วก็มีการทำข่าวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าคดีนี้เนี่ยมันสรุปได้ด้วยการที่ว่าคุณฮิโรตะมาซามิที่เป็นหนึ่งในสามของคนที่มาปล้นธนาคารเขาก็มาฆ่าตัวตายเพราะว่าอะไรเพราะว่าสถานที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับมันมีแค่ปืนของเธอที่มีแค่รอยนิ้วมือของเธอแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการที่ใครจะมาตรงนี้เลยก็สรุปว่าคุณฮิโรตะมาซามิฆ่าตัวตายด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งการที่บ่งบอกในช่วงท้ายว่าเขายังเป็นฮิโรตะมาซามิอยู่ก็หมายความว่าโคนันเขาก็ยังไม่รู้ไงว่าคนคนนี้ชื่อจริงของเขาคือมิยาโนะอาเคมินะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวโคนันก็จะได้เจอกับมิยาโนะอีกคนหนึ่งแน่นอนสำหรับคดีนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับนี่พูดไปก็ยิ่งอยากเล่าเลยนะว่าคดีต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคดีอะไรกันหนอนนะอ่ะซึ่งเอาเท่านี้ก่อนครับคดีปล้นเงินพันล้านขององค์กรชุดดำท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้หรือใครแบบว่าเฮ้ยแหมรุ้นรอเกี่ยวกับเรื่องของคดีต่อไปที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่เขากำลังจะมานะท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ความรู้สึกให้หมูเก่งได้รับฟังกันสักหน่อยหนึ่งเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเดี๋ยวพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ